สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับแล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ เช็คโปรโมชั่นก่อนซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ จะมีโปรใหม่ๆนะครับมาอัปเดตให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องรีวิว ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับก็เป็นเครื่องที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมมีโปรลดราคาพิเศษนะครับที่เราสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 980 บาทนะครับซึ่งรุ่นนี้ถ้าราคาเครื่องเปล่าก็ประมาณ 13,900 เลยนะครับแต่ว่าพิเศษตอนนี้นะครับซื้อได้ในราคา 980 บาท เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะไปซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับเมื่อท่านดูคลิปนี้จบ สามารถตัดสินใจได้อย่างแน่นอนว่าน่าซื้อไหมสำหรับมือถือรุ่นนี้ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2021 นะครับเราไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้าน Lazada นะครับก็มีหลายร้านเลยที่เลือกมาให้ได้ดูกัน โดยที่ร้านแรกนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับรุ่นนี้ RAM 8 ROM 128 GB ชนิดของจอเป็น Super AMOLED นะครับ Refresh Rate ถึง 120 Hz ชิปการประมวลผลเป็น Snapdragon 778G 5G นะครับ กล้องหลังให้ความละเอียดมาถึง 64 ล้าน กล้องหน้า 32 ล้านนะครับ ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว นี่เป็นสเปคคร่าวๆของเขานะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าซื้อมากๆสำหรับมือถือรุ่นนี้ จากราคาปกติ 15,200 บาทนะครับ ลดเหลือ 12,690 บาท ช่วงนี้ยังมีการจัดโปร 11 11 After Party นะครับสำหรับ Lazada ลดราคาถึงวันนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วยนะครับ 1 ปีเต็มสำหรับสีก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สีดำ สีเขียวมิ้นท์นะครับ แล้วก็สีม่วง สวยทุกสีนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อร้านนี้ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับ 12,690 บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ ไปดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับ Galaxy A52s 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB จากราคาปกติ 13,999 บาท ลดเหลือ 12,400 บาทนะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าท่านอยากจะผ่อนนะครับผ่อนได้ 10 เดือน จ่ายเดือนละ 1,240 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเป็น 0% เลยนะครับซึ่งสินค้าก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ 12,400 บาทเท่านั้นนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดไปดูรีวิวการสั่งซื้อ ถ้าเราชอบนะครับค่อยทำการสั่งซื้อ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ Lazada นะครับราคาน่าจะถูกที่สุดสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับแรม 8 ROM 128 กิกเหมือนกัน จากราคาปกติ 13,990 บาทนะครับลดเหลือ 12,390 นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ราคาต้องบอกเลยว่าน่าซื้อนะครับ 12,390 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Lazada นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาน่าซื้อนะครับจาก Lazada มาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ท่านชอบของร้านไหนนะครับก็จะมีมาให้สั่งซื้อกันทั้งหมด 3 ลิงก์สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับซึ่งราคาทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ไปดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับแรม 8 ROM 128 กิกตัวเครื่องรับประกันศูนย์1ปีนะครับสำหรับราคาขายอยู่ที่ 12,750 บาทถึง 13,790 นะครับราคาก็จะต่างกัน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกแบบไหนนะครับเลือกสีแล้วก็เลือกของแถมราคาก็ 13,790 แต่ว่าไม่เอาของแถมก็ 12,750 บาท โดยที่วิธีการชำระเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าเราอยากจะผ่อนนะครับผ่อน 0% ได้สูงสุด 10 เดือน จ่ายเดือนละ 1,275 บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับซึ่งวิธีการจัดส่งก็ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับถ้าท่านอยู่ในพื้นที่บริการของเขา เขาก็มีบริการส่งด่วนให้ด้วยนะครับยังไงแล้วสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ไปสอบถามกับทางร้านก่อนได้นะครับก่อนที่เราจะทำการสั่งซื้อ ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 จาก Shopee นะครับร้านนี้ก็มีการลดราคาให้น่าสนใจเหมือนกันสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับจากราคาปกติ 14,990 บาท ลดเหลือ 12,290 นะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 1,229 บาทต่อเดือนประมาณนี้ ซึ่งเขาก็จะส่งให้เราฟรีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดสามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิป ปิดท้ายกันที่ทางด้านร้านสุดท้ายนะครับที่นำมาให้ดูกันเป็นของแอป JD Central นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับจากราคาปกติ 13,990 บาทนะครับลดเหลือ 12,650 แล้วก็พิเศษตอนนี้เขามีคูปองส่วนลดให้ 300 นะครับก็จะเหลือเพียงแค่ 12,350 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่สนใจ อยากจะซื้อจาก JD Central นะครับ 12,650 บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าล่าสุดทั้งหมดนะครับของ Samsung Galaxy A52s นะครับที่ผมได้เลือกเอาร้านที่น่าซื้อนะครับจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ JD Central มาให้ท่านได้เลือกกันท่านชอบของร้านไหนก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ที่ผมบอกว่าสามารถซื้อได้ในราคา 980 บาท ก็เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับสำหรับค่าย True Move H เราสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 980 บาทนะครับส่วน 13,999 เป็นราคาเครื่องเปล่า ถ้าเราสั่งซื้อวันนี้นะครับมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยจาก True นะครับเป็นการสั่งซื้อออนไลน์เขามีโค้ดลดราคามาให้เราถึง 1,000 บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับก็มีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบนะครับมาดูกันที่แบบแรกเป็นการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับซื้อได้ในราคา 980 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันประมาณ 3 แบบนะครับด้านล่างที่ทุกท่านเห็นราคา 980 บาท เป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับมีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 18 เดือนนะครับแล้วก็มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยประมาณ 11,000 บาท โปร 1199 ซื้อเครื่องได้ราคา 7,489 บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท สัญญา 12 เดือนนะครับแล้วก็โปร 899 ซื้อได้ราคา 8,999 บาท มีสัญญา 12 เดือนนะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 บาท ส่วนลูกค้าใหม่นะครับท่านไปเปิดเบอร์ใหม่ก็ซื้อได้ในราคา 980 บาทเหมือนกัน เพียงแค่ท่านสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับมีสัญญาในการใช้งาน 18 เดือนนะครับแล้วก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยคล้ายๆกับโปรย้ายค่ายออนไลน์นะครับส่วนโปร 1199 ซื้อได้ราคา 7,489 บาทนะครับแล้วก็โปร 899 ซื้อได้ราคา 8,999 บาท รายละเอียดก็จะเหมือนกัน ลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับซื้อได้ในราคา 980 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรหรือว่าท่านใช้เป็นโปรอะไร แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 980 บาทเหมือนกัน ซึ่งถ้าดูตรงนี้นะครับทุกโปรเราจะซื้อได้ในราคา 980 บาท แต่ว่าก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 11,000 นะครับแล้วก็สัญญาใช้งานถึง 18 เดือน ถ้าท่านรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ก็สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็สุดท้ายราคาเครื่องเปล่า 13,999 บาท รายละเอียดทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามได้โดยตรงนะครับหรือว่าไปซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขาสำหรับ Samsung Galaxy A52s เริ่มต้น 980 บาทนะครับไปดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 สำหรับค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A52s 5G มีให้เลือก 2 สีนะครับสีดำแล้วก็สีม่วง ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา 990 บาท ซึ่งรุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac นะครับแล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล ซึ่งรายละเอียดของโปรเน็ตที่จะมีให้เลือกก็จะมีดังนี้นะครับ มาดูกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับ โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 5,990 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 8,990 บาท ตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 7,490 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 9,490 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 8,990 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 9,990 บาทนะครับ ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ Samsung Galaxy A52s 5G RAM 8 ROM 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 13,999 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ส่วนโปรเน็ตรายเดือน ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 7,489 บาท เป็นโปร AIS Hot Deal นะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของเขา ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ เริ่มต้นประมาณ 3,000 บาท ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับ ส่วนโปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นสำหรับคนที่ใช้เบอร์ AIS แบบรายเดือนมามากกว่า 12 เดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา 19,989 บาท โปร AIS Best Buy ซื้อได้ในราคา 7,489 บาท ลูกค้าทั่วไปนะครับ ซื้อได้ในราคา 13,999 บาท รายละเอียดโดยรวมของโปรก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Samsung Galaxy A52s นะครับ มือถือ 5G สเปคต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็สรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ อยากจะซื้อสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นก็เริ่มต้น 980 บาทนะครับ ท่านก็สามารถไปซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ